วัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู อุปกรณ์โรงงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สำคัญก็คือ Liquid resistor นั่นเองนะครับผมอ่ะไป เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนนะครับผมโรงงานเนี่ยจะมีมอเตอร์ใช่ไหมเบ้อเร่อเท่อเลย
อืม
น่าจะเท่าห้องคอนโดห้องหนึ่งได้ไหมพี่ต้อง
ก็ รถคันนึงอะ
รถคันหนึ่งเลยเนาะใหญ่มากเลยเขาเนี่ยตอนสตาร์ทเนี่ยเปิด on ปุ๊บเนี่ยกระแสเนี่ยโหพุ่งแรงมากเลย ซึ่งเป็นปัญหาทุกโรงงานแน่นอน ซึ่งเขาก็ต้องมีตัวที่จะช่วยลดกระแสตอนเริ่มเนี่ย Liquid resistor ก็ตัวหนึ่งนะครับผม หรือว่าตัวนี้ก็ยังมีใช้อยู่ในอุตสาหกรรมใช่ไหมครับพี่โต้งไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับผม
ใช่ครับ เป็น resistor แบบธรรมดาครับ
ครับซึ่งปัจจุบันใช้อยู่ไหมมีใช้อยู่ไหม
ยังมีใช้ครับมีใช้
มีใช้อยู่เนาะก็คือก็จะช่วย ในการ
ลดกระแสสตาร์ท
ลดกระแสเริ่มต้นเหมือนกันนะตัวนี้ก็จะเป็นซิกซี่เนาะ
เหมือนกัน ใช่ใช่
กระแสเยอะเนี่ยตรงนี้ล้อเลยเป็นสีแดงเลย
อือฮึ
ก็จะ ก็คือก็เป็น R ตัวหนึ่งนั่นแหละช่วยในการลดกระแสเริ่มต้นได้
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า liquid resistor นั่นแหละ ข้างในก็จะมีน้ำอิเล็กโทรไลต์ ก็จะเป็น R เหมือนกัน R ชนิดหนึ่ง เปิด มอเตอร์เนี่ยปุ๊บ run ปุ๊บเนี่ยกระแส peak เลยตัวนี้ก็จะช่วยลดนะครับผมมาดูกันหน่อย นี่วิศวกรกำลัง set up อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะลอง run เครื่องดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอันนี้คือตัวคร่าวๆนะครับผมมาดูหน้าจอกันดีกว่า
อ่า
มอเตอร์ตัวนี้นะครับที่ส่งให้ลูกค้าเนี่ยก็จะใช้ มอเตอร์ขนาด 2,500 กิโลวัตต์นะครับผม 6.6 kV นะครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นตู้ Liquid resistor นะครับผม resistor ก็คือตัวต้านทานใช่ไหม
ใช่
มันก็จะ
เออ
เป็นตัวต้านทานนั่นแหละ ก็คือไม่อยากให้มันกระแสมันเกินอ่ะพูดง่ายๆก็เอาตัวนี้ไปใส่ ปุ๊บเนี่ยกระแสก็จะช่วยลดได้ประมาณ 50-80%เลยตอนสตาร์ทเนี่ยก็จะช่วย save อุปกรณ์ในโรงงานให้มันปลอดภัยนะครับผม จะมี start run reset นะครับผม test ได้ run ได้นะครับผม
อือฮึ
ซึ่งในตู้เนี้ยมันก็จะมีน้ำเนาะ ปีหนึ่งเนี่ยก็จะเติมเท่าไหร่อ่ะ ปีหนึ่งก็น้ำอ่ะมันจะแทบไม่ออกเลย เพราะว่ามันเป็นค่อนข้างระบบปิด ปีหนึ่งก็สักขันหนึ่งใช่ไหมครับ ขันหนึ่งไม่เกินนี้ถ้าสตาร์ทบ่อยก็น้ำมันก็จะระเหยออกนะถ้าสตาร์ทไม่บ่อยเนี่ย
ไม่เกินนี้แหละ
อะไรอ่ะหนึ่งฤดูกาลอย่างเงี้ยหนึ่งฤดูกาลหีบหรืออะไรอย่างนี้ เปิดปุ๊บมันก็ run ยาวอยู่แล้วแต่แรกสุดเนี่ยสำคัญก็คือก็ต้องมีตัว save กระแสไม่ให้มันเกินนะครับผมอ่ะแล้วเราลองดูข้างหลังเราเปิดข้างหลังแล้วเราเดินไปดูข้างหลังกัน โอเคนี่ข้างหลังนะครับผม พี่โต้งอันนี้แท่งอะไรครับพี่โต้งอันนี้แท่งอะไร
ข้างในเป็นอิเล็กโทรดครับ
อ๋ออิเล็กโทรด
เป็นแท่งอิเล็กโทรด
ซึ่งอันนี้มันก็คือมันจะเป็นเหล็กใช่ไหม
ใช่ข้างในเป็นเหล็กข้างในเป็นเหล็ก
เป็นเหล็กข้างล่างลงไปใช่ไหม
ใช่
เห็น
แต่ข้างบนที่ชี้นี่คือเป็นฉนวน
ฉนวนอันไหนอันนี้
อ่ะที่สีขาวเป็นฉนวน
เป็นฉนวนเนาะอ๋อโอเค
ใช่ลูกถ้วยฉนวน
ครับผมอะไรเนี่ยครับผมนี่คืออะไร
อันนี้ contactor ครับก็ไว้ช็อต star ฝั่ง
อ๋อ
secondary motor
อ๋อครับอันนี้คือมาจาก มอเตอร์ต่อมาจากมอเตอร์แล้วใช่ไหมมาใส่มาเสียบตรงนี้
ใช่ใช่ฝั่งสลิปริงใช่
อ๋อไอ้แล้วที่เสียบมอเตอร์อยู่ไหนครับที่เสียบกับมอเตอร์
ขั้วอยู่ทางนี้ครับด้านข้าง
อ๋อคือต้องเปิดออกมาเหรอ
ใช่
อ๋อมันอยู่ข้างใต้โอเค อ๋อมันก็จะมี สามเฟสใช่ไหมสามเฟสโอเคครับผม
ก็สามเฟสใช่ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวเราลองเปิดเครื่อง test กันเลยดีกว่า
โอเค
ไป Liquid Resistor for Motor Starter Liquid Resistor เป็น Variable Resistor โดยปรับระยะของอิเล็กโทรดในอิเล็กโทรดแทงก์จากค่า Resistance ให้มากขึ้นหรือลดลงเพื่อรักษาระดับ Current Starting ส่วนประกอบจะมีอิเล็กโทรไลต์ 0.5-1% ละลายในน้ำสะอาด บรรจุในถังที่ทนต่อการกัดกร่อน Stainless Steel 304 เป็นแบบ Fixed Electrode Solution เหมาะสำหรับการสตาร์ทจังหวะเดียว ใช้งานง่าย อายุการใช้งานมากกว่า 15 ปี ข้อมูลจำเพาะ Operating Time 0-60 เซลเซียส Linear Adjust Resistance 5-100% สามารถปรับเปลี่ยนความต้านทานโดยปรับความเข้มข้นของอิเล็กโทรด ครับถ้า ท่านผู้ชมนะครับสนใจที่จะให้ทางเราเนี่ยเข้าไปตรวจเช็คนะครับผมซ่อมบำรุง PM ประจำปีนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผมทักฟรีนะครับผม เราก็จะให้ช่างเนี่ยคุยกับช่างก่อนนะครับผมสอบถามราคาประเมินงานคำแนะนำนะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบาย